สวัสดีครับผมนายฉัตรภัทร พันธุ์คง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยพิษณุโลกครับ ผมเนี่ยเป็นผู้ที่มีความสนใจเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและกระบวนการแก้ไขปัญหาทางด้านวิศวกรรมครับผม อ่าในส่วนของจุดเด่นของผมนะครับก็คือการทำงานร่วมกับผู้อื่นทีมเวิร์กการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า การคิดค้นนวัตกรรมและโครงงานครับผม ในส่วนของ ชีวิตที่ผ่านมาหรือว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาครับผมได้เข้าร่วมกิจกรรมด้านวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นโครงการรถเปลี่ยนโลกกับโตโยต้าปีที่สอง Change Innovation Award ค่ายเยาวชน วาย ซี เจ เอ และค่ายไทยซีแคนครับอ่าสอนให้ผมเห็นถึงวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมครับผมโดยการใช้เทคโนเทคโนโลยีวิศวกรรมมาช่วยครับผม อ่า ผมและนอกจากนี้ผมยังได้คิดริเริ่มทำโครงการและนวัตกรรม เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอาทิเช่นโครงงานการศึกษาการปรับปรุงคุณภาพดินด้วยด้วยไบโอชาจากของเหลือใช้ทางการเกษตรเพื่อปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และลดคาร์บอนฟุตปรินท์อย่างเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับผม และก็นวัตกรรมผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรอย่างเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับผม ในส่วนของเป้าหมายของผมนะครับคือการเป็นวิศวกรที่ทำงานเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ที่สามารถออกแบบและพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆได้ที่สามารถทำงานควบคู่ไปกับสิ่งแวดล้อมได้โดยไม่ส่งผลกระทบ ครับผม ผมเนี่ยมีความเชื่อมั่นว่าหลักสูตรวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม ของมหาลัยขอนแก่นนะครับจะช่วยเสริมสร้างทั้งความรู้ทางทฤษฎีและทักษะการปฏิบัติ ของผม ในตัวผมและตัวผมจะตั้งใจใช้โอกาสในการเรียนรู้ตลอดระยะเวลาการศึกษาให้เต็มที่เพื่อเติบโตไปเป็นวิศวกรและเยาวชนที่เป็นกำลังสำคัญในการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อมทั้งในและนอกประเทศครับผม จบการนำเสนอตัวผมเองนะครับขอบคุณมากครับ